ช่วง Approved by Dr. Smith
ครับมาถึงช่วง Approved by Dr. Smith แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆ นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมล่ะครับ แต่บางครั้งเรารู้สึกว่าพอหลับไปแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมาทำไมยังอ่อนเพลียอยู่เลย ก็เลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าท่านอนและการนอนคลุมโปง มีผลต่อคุณภาพของการนอนหรือเปล่านะครับสำหรับข้อสงสัยนี้นะครับ จริงครับ Approve มนุษย์เราใช้เวลาในการนอนหลับ 1 ใน 3 ของอายุขัยเลยนะครับ และโดยปกติเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป เพื่อใช้ในกระบวนการเผาผลาญสารอาหารต่างๆ ให้เป็นพลังงานและหายใจออกโดยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา การนอนคลุมโปงนะครับจะเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้มากขึ้น และลดออกซิเจนให้น้อยลงทำให้เรารับออกซิเจนได้ไม่เต็มที่ เมื่อออกซิเจนไม่เพียงพอการทำงานของสมองก็ไม่เต็มร้อย และไม่แข็งแรงครับครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสมองของเรานะครับจะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาของการนอนหลับ เพราะฉะนั้นเราควรนอนหลับให้ถูกวิธีนะครับจะได้พักผ่อนสมองเตรียมพร้อมกับการทำงานในวันต่อไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงออนไลน์คลินิกแล้วนะครับช่วงนี้นะครับอาจารย์ครับผมตั้งใจจะเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับวันนี้เรามาที่ศูนย์สุขภาพเท้านะครับก็เลยเปิดรับเอาคำถามเกี่ยวกับเรื่องเท้าๆนี่แหละนะครับ
<laughs> เรื่องเท้า
ระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่นะครับนี่ส่งมาสดๆเลยนะ
อ่า
ครับคำถามแรกมาจาก Twitter นะครับเวลาที่ต้องเดินมากๆจะรู้สึกเจ็บที่ฝ่าเท้าอย่างมากจนบางครั้งเดินไม่ไหวแบบนี้แสดงว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เยอะแยะเลยนะครับอาการเจ็บฝ่าเท้าเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบในร่างกายเราเนี่ยในการที่จะส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของปฏิสัมพันธ์นะครับเท้านี่ต้องสัมผัสกับพื้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการ feedback หรือการส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเท้าเนี่ยกลับไปที่สมองตลอดเวลาเลยนะครับลองดูนะครับว่าตรงไหนนะไกลที่สุดเลยจากสมอง นะครับนิกกี้บอกหมอหน่อย
อ่าเนี่ยครับอาจารย์ส้นเท้าครับ
ใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหตั้งแต่รู้จักกันมานะครับ
เก่งมากไกลสุดครับ
เก่งมากนะครับวันนี้นะครับ
เก่งมาก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
อ่ะครับ
ฮะ
มีตัวโรคที่เกิดขึ้นกับปลายเส้นประสาทเนี่ยเขาจะโดนนะครับนะ
ครับ
ตรงที่ปลายเท้าปลายมือนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเส้นประสาทเนี่ยทำงานผิดปกติไปเนี่ยบางทีนะไม่ได้สัมผัสเลยนะมันแป๊บขึ้นมาเลย
อ่า อ่า
มันเหมือนไฟช็อตขึ้นมาเลย
อ๋อ
มันจี๊ดขึ้นมา
อุ้ย
ครับ
อุ้ย
สะดุ้งนอนไม่หลับเลยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของปลายประสาทเสื่อมซึ่ง มาด้วยเรื่องของอาการเจ็บที่จะต้องมีการตรวจดูนะครับเราจะพบในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเยอะมากเลย
ครับ
ครับในผู้สูงอายุนะครับ
อืม
อืม
ในเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับตัวเส้นประสาทอันนี้ก็อาจจะมาด้วยเรื่องของอาการนี้ได้ครับ
บางคนคิดว่าเป็นแค่ไปกระแทกอะไรมาหรือว่าไปบาดเจ็บอะไรมาบางครั้งอาจจะเป็นโรคของระบบประสาทก็เป็นไปได้เหมือนกันเ
เออ ฮะ อ่า
ใช่ครับ
พราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่านิ่งนอนใจเลยนะครับมาดูดีกว่าว่าสาเหตุจริงแล้วเป็นยังไงกันแน่
รีบเช็ครีบเช็ค รีบเช็คอาจารย์เชิดพงษ์รออยู่
นะครับ <laughs> เนื้อหาเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ เรายังมาอยู่กันที่เรื่องเท้าๆอยู่ยังมีอีกหลายปัญหาที่นิกกี้เนี่ยเขายังไม่ได้ไขข้อข้องใจเลยทั้งเรื่องเล็บขบสุขภาพเท้าต่างๆ
ใช่ครับ
มากมายนะครับ
ถั่วต้ม
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะครับใน Dr.Smith สัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Dr. Smith.